สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผม Stop คลิปสั้นครับ หรือเรียกผม Uncle Stop ก็ได้นะ เดี๋ยวคลิปนี้กูจะทำให้พวกคุณรู้จักรถคันนี้ บอกเลยว่าแม่งโคตรเด็ดนะ ผมเรียกมันรถแมลงสาบนะครับ เพราะมันมีหนวด รู้สึกว่าจะซื้อมา เจ็ด ล้าน เงินสีเขียวนะครับ มันมีคนเอามาตั้งแบบโง่ๆเลยในเซิร์ฟ ก็เลยซื้อ แต่ดูเครื่องเช็คอะไรแล้วอ่ะ มันไม่ได้บั๊ก มันเป็นเครื่อง หนึ่งหกเก้าห้า เอส พี ไอ้ที่มันบั๊กเนี่ยก็คือบั๊กสปอยเลอร์ ยู เอฟ โอ บนหัวมันแล้วก็แต่งหน้าให้มันเป็นแมลงสาบมีหนวดแบบนี้ แต่เครื่องมันไม่ได้บั๊กมาด้วยนะครับ มันก็เลยน่าจะเป็นเหตุผลที่เขาขายทิ้ง ทีนี้เดี๋ยวมาดูเกียร์ที่ผมจูนดีกว่านะ ก็จะใช้เกียร์นี้นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าเกียร์นี้มันเจ๋งยังไง ผมลองมาแล้ว ผมบอกเลยว่าคันนี้เหมาะมากสำหรับการดันโล มา เดี๋ยววอร์มเครื่องกันก่อน คือรถเต้าหู้เนี่ยเขาน่าจะตั้งดันโล ส่วนผมก็ขอแจมแค่นั้นเอง ไม่มีอะไร ไม่ได้รู้จักกัน อันนี้ไปกดบีบแตรกวนตีนเขาเฉยๆนะครับ มันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมก็จะนับเลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเกียร์ที่ผมจูนมาเนี่ย มันดียังไง พักหลังที่ผมทำคลิปนะคุณผู้ชมผมก็จะแนะนำรถแนวดันโลนะครับ ไม่ได้เน้นแข่งและหลังๆนี่ก็ดันโลดีกว่า มันสนุกกว่านะครับ ขับทางยาวคุยกับเพื่อน ชิวๆ สไตล์เกม Car Parking เซิร์ฟไทยเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นสายซิ่งสายแข่งก็เอาไว้ก่อนนะ ช่วงนี้คอนเทนต์แนวนั้นยังไม่ทำนะครับ อ่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดู อันนี้ผมสู้มันไม่ได้แน่นอนนะครับ เครื่องมันน่าจะบั๊กแบบ สี่หนึ่งสี่ เอช พี ของผมเนี่ยเป็นเครื่องเติมสู้ไม่ได้อยู่แล้ว อ่ะ คุณผู้ชมฟังเสียงล้อ ได้ยินไหม ล้อมันฟรีตลอดนะ คือเกียร์เนี้ยผมบอกคุณผู้ชมเลยว่ามันใช้ drift mode ได้ เห็นยัง burn เข้าไปนะครับ ยางร้อนแล้ว แล้วมันก็จะพ่นควันแบบนี้เลย แรงนะเว้ย ทำเป็นเล่น เครื่อง สี่แสน วิ่ง ห้าร้อย กว่าเนี่ย ก็ไม่ธรรมดาบอกเลย สำหรับใครที่หัดดันโลผมแนะนำนะครับ รถแมลงสาบคันนี้ จริงๆอ่ะ ผมเห็นคนในเซิร์ฟอ่ะ เอามาแต่งเป็นรถมิสเตอร์บีนเยอะ ก็ถือว่าราคาถูก แล้วเครื่องก็แรงด้วย เพราะมันเล่น drift mode ได้นี่แหละ เห็นปะ แป๊บเดียวสุดทาง ล้อยังไม่หยุดฟรีเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเล่น drift mode นี่แหละ เพราะว่าถ้าเกิดวิ่งสี่ล้อ ผมขี้เกียจ burn ล้อนะครับ ไปมันทั้งอย่างนี้เลย รอแป๊บ มา เอาใหม่อีกรอบ มา เดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ drift mode ตั้งแต่ต้นไปเลยคุณผู้ชม อันนี้มันก็ไปได้นะครับ บดยางไปแต่ก็ขับถึง เดี๋ยวสักพักมันก็จะแรงแล้ว นี่ drift mode ไม่เล่น เอ ดับเบิลยู ดี แล้วนะ เพราะว่ามันช้านะครับ ถ้าวิ่ง เอ ดับเบิลยู ดี เพียวๆ มันจะขึ้นทีละเกียร์ ผมไม่ชอบ ถ้า drift mode เลยเนี่ย มันจะขึ้นเกียร์ไวมากนะครับ แล้วล้อเราก็จะติดเอฟเฟกต์แบบนี้ เป็นการ burn ยางไปในตัว ทำให้รถเราวิ่งโคตรแรง ห้าร้อย กว่านะคุณผู้ชมเกียร์นี้ มันไม่จำเป็นนะครับว่ารถต้องเอาไป bug อะไรหรือเปล่า ขอแค่คุณผู้ชมเนี่ย เล่นคันนี้นะ รถ มิสเตอร์ Bean แล้วก็ใช้เกียร์ที่ผมจูน แล้วก็วิ่ง drift mode แค่เนี้ย คุณผู้ชมก็สามารถวิ่งแบบผมได้แล้ว ไม่จำเป็นต้องไป bug สปอยเลอร์ ไอ้สปอยเลอร์นี่ทำให้มันเท่ๆเฉยๆ ไม่มีอะไร จริงๆอะผมไม่ได้อยากจะเล่นนะคันนี้ ซื้อมาแล้วสภาพมันเป็นแบบนี้เลย ก็เอาไปจูนดู โอ้โห ดูควันดิ โคตรเท่ ถ้าใครหารถดันโลนะ สำหรับมือใหม่ ผมก็แนะนำเลยคันนี้เล่นง่ายนะครับ ลองมาจาก จี ที อาร์ แต่ถ้าให้ไปซื้อ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ เลยเนี่ย มันก็จะใช้เงินเยอะไป เริ่มคันนี้ก่อนก็ได้นะคุณผู้ชม ถือว่าราคาดีนะครับ แล้วก็จูนอะไรง่ายด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่กด กดด้วยนะ ฝากหน่อย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ